ทุกคนดอกที่สอง นี่ ชนิดเดียวกันเลย ฮึม โอ้ย ทุกคนดูเห็ด <laughs> ไหนๆก็ได้เก็บแล้วเอาเลย เห็ดก่อเราก็เอาจ้า ขั้นเข็มละ ทำไมเจออยู่ดอกเดียว ทุกคนจ๋าสวัสดีจ้า มาเจอกับไอนะคะ ในป่าอีกแล้วนะคะ กลับมาจากไปเดินป่าที่เยินเฉิบปิ้งนะคะ ที่ฮูสควอนะนะคะ ตื่นเช้ามาก็มีแรงแล้วนะคะ นอนเต็มอิ่มนะคะ กินข้าวมาเรียบร้อยนะคะ ก็เข้าป่าเลยนะคะ ก็นั่นแหละเพิ่งได้เก็บเห็ด สองสาม ดอกตามที่ทุกคนเห็นตอนแรกนะคะ ก็ เอ่อป่ามันยังไม่ชุ่มอะค่ะ ไอรู้สึกว่าป่าป่ามันจะมีความชุ่มตรงถนนนะคะ ถนนทางเดิน แต่ว่าในผืนป่าผืนมอสจริงๆเนี่ยคือยังไม่ชุ่มนะคะ ฝนอาจจะตกมาเมื่อคืนมั้งนะคะ ในความรู้สึกนะคะ แต่ว่าฝนน่ะจะลงอีกเย็นนี้ทุกคน เพราะฉะนั้นก็หลังจากวันนี้เป็นต้นไปก็อาจจะรอสักสองวันนะคะ ไอก็ถึงจะพามาป่าอีกทีนึงเนาะ แต่วันนี้คืออดใจไม่ไหวจริงๆทุกคน ไอตามไปดูคลิปเก็บเห็ด หลายๆประเทศเลยเนี่ย คือแบบว่าคันมาก คันมือมากเลยทุกคน <laughs> ดอกนี้สวย อยากได้เห็ดนี้ไปทำ ทำป่นนะคะทุกคน ไปเฮ็ดป่นเนาะจะเนาะแซ่บแต่เห็ดนี้นะ หลายคนเอิ้นเห็ดก่อจ้ะ แต่ว่าที่อยู่นี่เขาเอิ้นว่า เห็ดขั้นเข็มละนะคะทุกคน เดี๋ยวไอ้พามาเบิ่งโนนเก่าเนี่ยนะจ๊ะ โนนของเฮา เนินเดิมนะคะทุกคนว่ามันจะมีไหม โอ้ นั่นเห็นหัวหนึ่ง หัวส้มๆนะคะ หัวหนึ่งข้างบนนู่น นี่ดอกหนึ่ง อุ้ย เข่าลั่น ทุกคนเนี่ยค่ะ งามอยู่เนาะ วันนี้ เราจะสังเกตว่า มีความชื้นตรงนี้นะคะ แต่พอเราเราถอนขึ้นมาปุ๊บข้างในแห้งนะคะทุกคน คือแสดงว่าปริมาณฝนที่ตกลงมา คือน้อยมาก นะคะ วันนี้มันก็จะมีความชื้นที่ยอดหญ้า ไอเจอเห็บตัวเบ้อเลยค่ะทุกคนเกาะขากางเกงนะ ไอก็ฉีด เอ่อ ฉีดสเปรย์แล้วล่ะ แต่ว่ามันก็ยังเกาะอยู่ ข้างบนนู้นนะคะ ถ้าเราขึ้นเขาไปอ่ะ มันจะเป็นป่าที่ไอเคยเก็บเห็ดดำค่ะ เห็ดทัดคันตแรนนะคะ ไอก็จะเดินขึ้นไปบนเขานู้นนะคะ แล้วก็นู่นแหละค่ะยาวไป แต่ว่าจากประสบการณ์เนี่ยมัน มันไม่ไม่ค่อยมีเห็ดผึ้งอะค่ะ ตรงโซนนี้แต่ว่า ก็ไม่รู้จะเดินไปตรงโซนไหนแล้วอะทุกคน <laughs> รู้สึกว่าเจออะไรหัวส้มๆ นี่ไง หนึ่งดอก แต่ว่าอาจจะแก่แล้วหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันจ้ะทุกคน ไอคิดถึงป่ามาก ที่เมืองเยินเชอปิงอ่ะ ป่าแห้งกว่าที่นี่อีกนะ ขนาดเขามีแบบ เอ่อ ทะเลสาบที่ใหญ่ๆนะคะ เต็มไปหมดเลย แต่ว่าในป่าแห้ง แห้งกว่าที่นี่อีกทุกคน เดี๋ยว คิดว่าน่าจะแก่ไปนะคะเนี่ย แต่ก็จะเอานะ คนจ๋า ไอเจอเห็ดผึ้งหวานดอกหนึ่ง อยู่ริมทาง แต่ว่ามันสูงนะ แล้วไอจะขึ้นไปยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทุกคนเดี๋ยวขอปิดกล้องแป๊บ โอ้ย ดีใจเด้ ดูทุกคน เตาแงว โอ้ขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่งได้ปะ ของมันมีน้อย ของมันมีน้อย โอ้ย ยังสวยอยู่ เอาละ เริ่มมีกำลังใจละ หนึ่งดอกแล้วทุกคน หนึ่งดอก <laughs> เฮ้ย มีอีกไหมเนี่ย <laughs> เนี่ยดอก ดอกไม้ชนิดนี้นะคะ ชื่อ ชื่อว่ายุ่งนะคะ ภาษาสวีดิช มันเบ่งบานตลอดฤดูร้อนไปจนถึงฤดูหนาวเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูขา เป็นหนอนเนี่ย หนอนค่ะทุกคนไม่เหลือ เนี่ยทุกคนหนอน เยอะมาก ประมาณนี้พอเนาะ ประมาณนี้รับได้ <laughs> เก็บไว้ก่อนเสียดาย เดี๋ยวไอ้พาขึ้นไปส่องจ้ะ เนี่ยจ้ะทุกคน เห็ดผึ้งเลือดเบบี ไอไม่เอาเด้อ ไอนะไปเบิ่งงานน้องติ๊กอยู่เยอรมันนะคะทุกคน ไปเบิ่งพี่หนูเพิ่นเก็บเอ่อเห็ดผึ้งเลือดมีแต่ดอกงามๆจ้ะ ไอไปเบิ่งมาครบละ ไปเบิ่งน้องรุ้งออสเตรียกับน้องไผ่นะคะ ไปเบิ่ง เบิ่งมาเบิ่งเบิ่งป้าอิ่มเอม อเมริกา เบิ่งน้องบีฟินแลนด์ เบิ่งน้องหมวย สวีเดนค่ะ โอ้ทุกคนเก็บแบบมันมือมากแล้วจะให้ไอ่อะทนอยู่ได้ยังไงไอ่ก็ต้องรีบมาป่าเลยแหละ ไอคิดว่าเป็นเห็ดผึ้งเลือดนะคะ ใช่แล้ว ดอกก็ไม่ได้แก่มากนะคะ แต่ก็คือไม่ได้อ่อนไม่ได้ตูมเนาะ แต่ก็จะเอาเพราะว่า พอได้อยู่ ตรงนี้ต้องเก็บเล็บผสมน้อยทุกคน ไอแช่ข้าวเหนียวไว้อยู่ กลับบ้านไปจะได้ไปแกงเห็ดกินเนาะ แกงเห็ดใส่ใบยะนางนะคะ เห็ดดินสีเหลืองๆทุกคน โอ้ยแสงมันแสงมันจ้าเกินไปจ้ะ ตรงนี้ ทำไมแสงมันจ้าอย่างนี้ล่ะคะทุกคน ได้แตะลิ้นดู แตะลิ้นดูถ้ามันไม่ ถ้ามันไม่แบบไม่เผ็ดน่ะ ก็กินได้นะ อ๋ออันนี้ อืม ช้ำ คนเมื่อตะกี้ไอเห็นเห็ดอยู่ดอกหนึ่งนั่นไง มันบังอยู่ มันบังอยู่จ้ะ ทำไม ทำไมมาแอบเกิดอยู่คนเดียวนี่เฮ้ ไม่มีญาติพี่น้องด้วยนะ เนี่ย อยู่ตรงโคนต้นไม้เลย เดี๋ยวเรามาดู ค่ะ มันจะได้ไหมเนี่ย ทุกคน โอ้ย มันน่วมแล้ว เอ้ย มันน่วมมากแล้ว มันไม่ได้แล้วจ้ะทุกคนเนี่ยดู มันนิ่มมากเลยค่ะ เหมือนจะได้แหละ แต่ว่าไม่ได้หรอก เอาไว้ที่นี่นะคะ ชวบ <laughs> กลุ่มนี้เป็นเห็ดผึ้งเลือดที่แก่แล้วนะคะทุกคน เรามาไม่ทันเขาเนาะ ป่าตรงนี้อ่ะมันจะเป็นป่าเห็ดผึ้งเลือดนะคะ ที่ไอเคยเก็บได้ตั้งแต่ต้นฤดูอ่ะ เยอะเลยนะคะ ทีนี้หลังจากนั้นก็ฝนไม่ตกมันแห้งมาก มันก็จะแบบไม่ค่อยสวยอ่ะ เออ นั่นแหละทุกคน หนังไก่ แก่ๆ โอ้ย ดูสิ หนอนเครอะเลยทุกคน ไว้ที่เดิม เนี่ยไอเพิ่งจะเคยข้ามมาฝั่งนี้นะคะทุกคน ไอ้ <laughs> แค่แตะ <laughs> เห็ดผึ้งขาลาย <laughs> เออ ตรงไอก็อยากรู้ว่าตรงฝั่งนี้มันมีอะไรนะคะ โอ้ ไอรู้แล้ว ถ้าเราเดินข้ามมาฝั่งนี้มันก็คือทะเลสาบนั่นเองทุกคน นู่นนะคะ เพราะว่าไออะเคยเดินแต่ว่าที่มันจะมีส่วนหนึ่งที่แบบติดทางเลยไง แต่ส่วนนี้คือมันต้องเดินเข้ามาในป่าอีกนะคะ ไอจะเดินลงไปดูเนาะ ชมความงามของทะเลสาบแล้วค่อยกลับบ้าน <laughs> โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะตก มันมีสะพานออกไปตรงนี้ด้วย ทุกคนดูดิ โอ้โห มาเดินป่านี้กี่ปีแล้วเนี่ย ไม่เคยรู้เลยว่าตรงเนี้ย มันมีสะพานให้เราเดินออกมาได้ชื่นชม เนี่ยทุกคนดู ทุกคนดู อ้ายใหญ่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  แล้วก็ฝั่งนู้นก็มี มีจุดที่เป็น เขาเรียกอะไรอะสะพานเหรอคะไม่ใช่สะพานหรอกเนาะ เป็นไม้อะเอาเป็นไม้เป็นสะพานที่ยื่นออกไปนะคะมีเป็นจุดๆเลยตรงนู้นก็มีค่ะ แล้วก็ฝั่งนู้นก็มี อุ้ย มันคือตัวอะไรที่ลอยน้ำอยู่ อาจจะเป็นเป็ดนะ โอ้โหแสดงว่า ถ้าไอเดินไปอีกเส้นทางหนึ่งไอก็สามารถที่จะไปทางนู้นของป่าได้ นะคะ แต่วันนี้ไอยังไม่พร้อมที่จะไปนะ เพราะไอมาคนเดียวไอก็ ไม่อยากเดินเข้าไปลึกเท่าไหร่ <laughs> น้ำไม่ลึกนะทุกคนน้ำไม่ลึกเนี่ยเนี่ยดูดู มองเห็นข้างใต้น้ำ เนี่ยค่ะ น้ำลึกไม่ถึงเมตรค่ะตรงนี้ โอเค ทุกคนไอเจอเห็ดดอกหนึ่งข้างบนนู่น ปีนเขาขึ้นไปอีก ป่ากว่าจะเจอเห็ดดอกหนึ่งเนาะ สุดยอด โอ้ หายากหาเย็นแทบป่านี้นะ อยากไปออสเตรียเด้ <laughs> ทุกคนเบิ่งโอ้ย ได้อยู่ เท่าก็เอาจะเท่าก็เอา หันละ โอ้ยเมื่อบัดนี้เมื่ออีหลีเนี่ยจะได้กลับบ้านไหม ไอปิดกล้องแล้ว แม่ก็มาเจออีกสองดอกตรงนี้ <laughs> อู้ หนึ่งดอกตรงนี้ทุกคน หนึ่งสอง แล้วไอมองไปทางนู้น มีดอก ดอกใหญ่ๆบานเพอเวอร์ เดี๋ยว อ้ายใหญ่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 หมานตอนจะกลับ ไอได้แต่เห็ดตัวนี้นะคะวันนี้ ขาก็ผอมมาก ด้วยความที่เห็ด ไม่สมบูรณ์นะคะเห็ดขาดน้ำ ทุกคนมองเห็นอะไรไหมอ่ะ นะคะ เหมือนจะโดนหนอนเดี๋ยวนะ โอ้โห โอเคนี่ได้แต่ ดอกอะสิ ได้ไหมอะ มัน ตรงส่วนข้างบนเนี้ยค่ะที่เป็น ที่เป็นตรงส่วนนี้ไม่มีหนอนนะ เดี๋ยวเราไปลอกออกเนาะลอกเอาไอตัวฟองน้ำนี่ออก ตัวนี้ก็อยู่โคนต้นไม้พอดีเลย อืมตัวนี้ใช้ได้ค่ะ เราดูที่ตัวรังผึ้งนะคะ จะเห็นว่ารังผึ้งเขายังสวยสวยมากๆเลย นะคะ โอเคดอกนี้ไอไม่ตัดให้ดูนะโอ้ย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  ดอกนี้คือใหญ่มากอีพ่ออีแม่เอ้ย นั่นน่ะ หนึ่ง ทุกคนดูนะคะ สอง สองมือ แน่นค่ะ แน่นแน่นแน่น แต่มันสิได้อยู่บ่ ได้บ่ โอ้ ทุกคน ก็เป็นอย่างซี่ เดี๋ยวนะคะ ไอเซลมีดมาตัด แป๊บนึงจ้ะ ไอขออนุญาตตัดอย่างนี้นะ ขาได้อยู่ ทุกคนก็เห็นอะไรหรือเปล่าไม่รู้ โฟกัสไหมฮะ อืม ได้นะ แต่ดอกอะสิ ดอกน่าจะทิ้งไว้ที่นี่ปะ นี่นะ อืม เดี๋ยวไอจะลอกเอาไอ้นี้ออกแล้วกัน เนี่ยค่ะ โอ้ย ทุกคนไม่ได้แล้วล่ะ หรือว่าได้อยู่ นี่เอาตัวเอาเอานี่ออก เพราะมันมีหนอน เอาไปแค่นี้จ้ะ เนี่ย ได้อยู่ เพราะว่าตรงนี้เอาไม่ได้เลยทุกคนดูนะ เนี่ยเห็นไหมคะ หนอนมันช้อนเข้าไปหมดละ อืม ส่วนอีกครึ่งหนึ่งนะคะ รู้สึกว่าจะสวยกว่าครึ่งนั้น ไอ้ลอกออกแล้วก็แบบค่อนข้างที่จะสวยนะคะ ได้หมดได้หมด โอ้มันยังบ่เมิดจ้าดอกกระจุ่มกระจิ๋มก็มีทุกคนแล้วก็ทางนั้นมีอีกดอกนึงค่ะ เดี๋ยวเฮาสิเบิ่งเนาะ โอ้ย อีหยังวะไอ้ขึ้นมาเจอ ดงเห็ดผึ้งขาลายวะติ เดี๋ยวนะคะเด้อ ดอกนี่ขนาดสิ ได้อยู่ ป๊าดพี่น้องขาเพิ่นนะ ขาดอาหารด้วยเนี่ย อืม ขาดสารอาหาร มาดูดอกนี้ ได้ดอกนี้ไม่ได้ หนอนเต็ม ได้ดอกเดียวจ้ะทุกคน เอาดอกนี้ นี่คือเห็ดไอ่นะคะ ผสมผสมเห็ดมันปูไอไม่ได้ถ่ายคลิปนะ ไอเจอไอก็เก็บเก็บเก็บค่ะ อืม จะได้กลับบ้านไหมอะเดี๋ยวไปดูที่บ้านจ้ะ อุ้ย โอ้ย น่าจะมีอีกนะโซนนั้นเพราะไอเคยเห็น ตั้งดอกนึง นู่นน่ะ โอ้โห ลองไปเทียบกับฝั่งออสเตรียที่ทีนี้ สุดยอด <laughs> กลับบ้านดีกว่าทุกคน ไม่มีอะไรแล้ว ทุกคนไอสาบานเลยนะว่าไอจะลงจากเขาแล้วมันมันก็เจออีกอะเจอเรื่อยๆเลยจ้ะเห็ดนี้นะ ซึ่งมันอาจจะไม่ใช่เห็ดยอดนิยมนะ อุ๊ย ขอโทษนะทุกคน <laughs> ไอทิ้งเห็ดเพราะว่าอะไรไม่รู้เร็วๆติดมือไอ <laughs> นี่จ้ะ ได้อยู่เด้อ เห็ดตัวนี้นะ ขาไม่อร่อย แต่ดอกอะอร่อยอยู่ เดี๋ยวไอจะพามาดูว่าดอกนี้คืออะไร อ๋อ เห็นไหมทุกคน มันมองดูมันจะคล้ายๆเห็ดผึ้งหวานนะ แต่พอเราพลิกขึ้นมาปุ๊บ เห็ดผึ้งขมทุกคน เนี่ยค่ะ คือตัวนี้อย่าสับสนนะทุกคนนะ ตัวนี้นะ ขาเขาก็จะเป็นเหมือนลายๆนะคะ แต่จะเป็นสีนวลๆนะคะ สีของดอกเนี่ยจะคล้ายๆเห็ดผึ้งหวานเลย แต่พอเราพลิกขึ้นมาปุ๊บ ฟองน้ำเขาจะเป็นสีขาวนะคะ แต่เห็ดผึ้งหวานเนี่ย ฟองน้ำจะเป็นอีกสี เป็นสีเหลืองนวลนะคะ เดี๋ยวอาจจะเอาให้ดูนะ จ้ะทุกคน คือเห็ดผึ้งหวานเนี่ย บางดอกอะสีเขาจะเข้ม บางดอกสีเขาก็จะนวลๆนะคะ ตรงหมวกนะ แต่ว่าให้ดูที่ฟองน้ำนะคะ เขาจะมีความต่างกันของสีนะคะ นี่คือฟองน้ำนะคะ เดี๋ยวไอเอาลงมาข้างล่างเนาะ อันนั้นอยู่ข้างบนเนี่ยค่ะ มันจะมีความแตกต่างกันนะคะ ทุกคน เห็นไหมคะ เนี่ย ความแตกต่าง อือฮึอยากให้ทุกคนดูเห็ดผึ้งหวานที่มันแก่แล้วนะคะ ไอเดินลงมาตรงจุดนี้นะคะ เนี่ยทุกคน มันคงเกิดเป็นอาทิตย์แล้วล่ะดู นู่นนะคะ มีคนเก็บแล้วก็ทิ้ง เขาคงมาเห็นตอนที่มันแก่หมดแล้วเหมือนกันนะคะ ดูดอกนี้คือยักษ์มาก ขายักษ์สุดๆนะคะ เสียดายเนาะ ก็คืออากาศมันแห้งอย่างที่ไอบอก แล้วมันก็พยายามที่จะเกิด พอมันแห้งมากๆก็ไม่ค่อยมีใครอยากเข้าป่านะเนาะ <laughs> ทุกคนแบล็คเบอร์รี่ต้นนี้นะ ดำมากแล้วก็ผลใหญ่มาก เนี่ยจ้ะ เก็บเลยแล้วกัน รอ รอพี่ขุนมารับนะจ๊ะทุกคน เนี่ยค่ะ อันที่ไอเก็บไปวันนู้น สองสามวันก่อนนู้นน่ะ พี่ขุนกินเรียบแล้วค่ะ นู่นมีทางนู้นอีกเดี๋ยวนะ ไอจะมุด เฮ้ยทุกคนดีงาม แต่เราต้องระวังนะ เพราะว่าไอ้แบล็คเบอร์รี่ที่เป็นของป่าเนี่ยเขาจะหนามเยอะมากนะคะตัวนั้นน่ะมันไม่ค่อยสมบูรณ์ เขาจะหนามเยอะมากทุกคน ไอเคยโดนขูดเลือดซิปมาแล้วปีหนึ่ง ว้าว ข้างในนู้น มันจะมีอยู่ปีหนึ่งที่ไอส่งไลฟ์แล้วก็เก็บ เก็บแบล็คเบอร์รี่ไปด้วย ตอนนั้นน่ะไอโดนขูดที่หน้าแข้งมั้ง รู้สึกว่ามันจะยังเป็นแผลเป็นจนถึงทุกวันนี้ <laughs> หลังจากนั้นก็ไม่กล้าทำอีกเลย <laughs> โอ้ยเดี๋ยวนะ ราสเบอร์รี่ป่าแวบทุกคนเห็นไหม มันไม่โฟกัส นี่จ้ะ หากินข้างทางนี่แหละเรา ทุกคนนี่แหละไอมาถึงบ้านแล้ว ไอมาถึงบ้านแล้วนะคะ ไอก็จัดเรียงใส่ถาดนะคะ แล้วก็ปัดฝุ่นไปบางอย่างแล้วนะคะ เห็ดไอมันปูก็เล็มได้นะคะ ดอกเหี่ยวๆ ไอก็เอามานะคะ อันนี้กลุ่มเห็ดดินจะอยู่นี่นะคะ แล้วก็เห็ดผึ้งเลือดนะคะ หนึ่งดอก นี่ได้ดอกจุ๋มจิ๋มมาด้วยหนึ่งดอก นี่ เห็ดผึ้งเลือด <laughs> อยากได้อย่างนี้แหละ แต่มันมันมีน้อยค่ะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็ที่เราได้ก็จะเป็นเห็ดผึ้งขาลาย หมวกสีส้มเข้มนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วไอก็เห็ดผึ้งหวานหนึ่งดอกนะคะ แล้วก็มีเห็ดไส้เดือนค่ะ เห็ดไส้เดือนไอก็เก็บมา <laughs> ดอกนี้สวยมากอวบๆนะคะ นี่แหละทุกคนเห็ดที่ได้วันนี้แล้วไอก็จะเอาไปทำกับข้าวเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ วันนี้ก็ไม่ไม่ได้นั่งคุยกับทุกคนนะคะ ตามปกติก็จะทำความสะอาดเห็ดแล้วก็นั่งคุย แต่วันนี้ไอต้องรีบเอาไปต้มแล้วก็แกงค่ะ พี่พี่น้องขาไอหิวข้าว งั้นวันนี้นะคะ ไอก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ไอใส่เห็ดผึ้งเลือดแช่แข็งด้วยนะคะทุกคน แล้วก็เห็ดที่เราเอ่อเก็บมาวันนี้นะคะ เห็ดผึ้งขาลายอะไรต่างๆนะคะ ไอต้มเสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่ ต้มแล้วก็จะเอามาใส่ลงไปในน้ำยะนางเลย <laughs> จะเห็นว่ามันมีเศษนะคะ เพราะว่ามันเป็นเห็ดที่แบบว่าค่อนข้างที่จะแก่เนาะ แต่ก็โอเคแกง ใส่น้ำยะนางมันก็ต้องแซ่บอยู่แล้วทุกคน ใส่ข้าวเบือด้วย พริกแกงข้าวเบือ ใส่ลงไปโลด ทุกอย่างนั้นมันสุกอยู่แล้วรอแค่เดือด อืม ปลาร้าค่ะทุกคน ปลาร้าปลากระดี โอ้ ล้นหม้อแล้ว ปลาร้าไม่นัวนะคะ ใส่ ใส่ปลาร้าดต้มเข้าไปอีก ไอใส่เกลือลงไป นิดหน่อยนะคะ เกลือแบบ ประมาณ ครึ่งช้อนชา ประมาณนี้นะคะ น่าจะนัวแล้วล่ะ น่าจะนัวแล้วทุกคนจ้า อืม พอแล้วทุกคน ไม่เอาเค็มมาก ไอไม่มีชะอมอะไรนะคะ ก็ ใส่บวบฝรั่งลงไปนะคะ ให้มันมีแบบ สีเขียวนิดหน่อย นะคะ แล้วก็ ลูกโดดค่ะ พริกกะเหรี่ยง แล้วก็ เรามีอะไรอีกนะ ไอมี ใบแมงลักในตู้แช่แข็งนะคะ ใส่ลงไปทั้งก้านทั้งใบค่ะ หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะต้องไปหาซื้อมาตุนไว้อีกเนาะ เท่านี้ละ เสร็จพิธี มาจ้ะทุกคน ข้าวเหนียวยังไม่สุกเลยอ่ะ <laughs> แกงสุกแล้วทุกคนแกงสุกแล้วข้าวเหนียวยังไม่สุก <laughs> นี่แกงเห็ดใส่น้ำยะนางของไอ อืม ทุกคนทุกคนทุกคนสวัสดีอีกรอบหนึ่งสวัสดีค่ะ พร้อมกับปั้นข้าวเหนียว ข้าวเหนียวตัวนี้มันเป็นข้าวเหนียวที่ เหลือกินตั้งแต่เมื่อวานนะคะ แต่ว่าไอ้ข้าวเหนียวที่ไอ้นึ่งอยู่อ่ะมันยังไม่สุกมันยังเป็นตุ๊บตับอยู่อ่ะทุกคน แต่ไอ้อ่ะจะต้องมาชิมให้ทุกคนดูมาปิดคลิปซะ อาจจะได้รีบไปกินข้าวอ่ะ <laughs> อันนี้มันมันน่าจะเป็นขาเห็ดนะคะ ขาเห็ดผึ้ง ขาเห็ดผึ้งขาลาย โอ้ฮอน อืม ฮอน ตัวนี้เป็นข้าวเย็นนะเนี่ยทุกคน มันเหลือนิดเดียวก็เลยไม่เอาไปอุ่น อืม อร่อย เห็ดดอกเนี่ยที่ได้มามื้อนี้ละจ้ะ แกงเป็นดอกเลย <laughs> ทุกคนเบิ่งแต่บ่กล้ากิน มันมันคือสิฮ้อนหลาย เอาตอนน้อยๆพอ อันนี้จะเป็นพวกดอกเห็ดเผิ่งขาลายนะจ๊ะ เพิ่นก็จะดำๆแหน่เพราะเพิ่นเฒ่าหลาย อืม ทุกคน ตัวนี้เป็นขาของเห็ดผึ้งเลือด ทุกคนจะได้ยินเสียงความกรอบของเห็ดผึ้งเลือดนะคะ อืม ตัวนี้เป็นส่วนดอกของเห็ดผึ้งเลือดจ้ะ อืม อร่อย อันนี้เป็นเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งขาลายค่ะ ดอกอ่อนหน่อยเนาะ ไอแกงทั้งดอกเลย อร่อยมากทุกคนไปละอืม